วาย วายสองนะครับผมบอกมหาแปลงมีเวลาเหลือไหมเนาะสองนาทีใช่ไหมครับ ลมพัดข้าวดอหัวใจอายรอฟังข่าว คือฮอดผู้สาวที่เคยเว้ากันปีก่อน ว่าสิคืนมาทุกคราเมื่อยามปลาคอคอน แต่พอเจ้า จร ลาคอนบ่เห็น คำแพง ขอบคุณหลายๆครับปลายแปดบาทมหาแพงพาเลาะด้วยครับเออ
บ่ายสองไหมคะบอกเลยไหมคะ
มวลมวลน้ำกัน
บ่ายสอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ หมดหรือยังครับ
ค่ะหมดเวลาพอดีนะคะ
หมดเวลาพอดีนะครับผมขอบคุณนะครับสำหรับทุกกำลังใจนะครับผม
มีก่อนแล้วนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะบ่าวมาแพงขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
ต่อไปไวแปดค่ะพี่โคนานาของเรามารอแล้วนะคะทุกท่านขึ้นมาได้
จะตื่นเต้นทำไมเนี่ยมาแปดสิบรอบแล้ว สวัสดีนะคะอีกรอบนึงนะคะ จัดเพลงนี้ไปเลยแล้วกันนะคะ คือนะ ต้องให้ทุกคนจำพี่นานาได้นะคะ คือนอกจากชื่อครัวนานาแล้วนะคะ จำอะไรได้บ้างไหม เกี่ยวกับฉันคนเก่า เพลงเดิมๆที่เคยเป็นของเรา เธอยังร้องยังฟังอยู่ไหม
มาแล้วนะคะ <laughs> พี่อัดของเราได้ห้าสิบเอ็ดคะแนนนะคะทุกคนนะคะแล้วก็พี่นานาของเรานะคะพี่โคนานานะคะได้ยี่สิบ เดียวเอาใหม่อีกนะคะ โอเคค่ะยังไงก็
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
ยี่สิบกว่าคะแนนก็เพิ่งให้เรามาแล้วก็ภูมิใจแล้ว
เชิญพี่อัดขึ้นมาใหม่นะคะ ค่ะเชิญพี่อัดทิ้งบันไดพี่อัดด้วยนะคะยังอยู่อยู่ข้างล่างค่ะลิงลิงส่งลิงนะคะ
ผมส่งไปแล้วครับ
ค่ะ เสียอยู่อย่างเดียวนะคะของพี่อัดถ้าเกิดขึ้นดีๆกว่านี้นะอินเทอร์เน็ตดีๆกว่านี้นะคะโอ้โหไม่ขาดตอนแน่นอนนะคะ ค่ะเชิญเลยนะคะเชิญแชมป์เลยนะคะ
ใครใครไปทำ ใครไปทำ ก็น้ำตา
ใน ค่ะในสัปดาห์นี้
มาแล้ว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 พี่อาจเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องนะคะเปลี่ยนเครื่องที่เอ่อใช้การขึ้นนะคะเมื่อกี้ตัวนู้นมันเกิดการขัดข้องเสร็จก็เลยเปลี่ยนเป็นใช้มือถือนะคะตอนนี้ก็โอเคแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอเคค่ะค่ะ พี่อาจรู้สึกเป็นยังไงบ้างได้แชมป์เย้
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> พี่อาจได้นะคะพี่อาจได้คะแนนห้าสิบเอ็ดคะแนนนะคะเป็นแชมป์ในสัปในในเดือนนี้นะคะ
โอ้โหขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยขอบคุณแรงเชียร์แรงใจความจริงอยากจะให้น้องๆได้มากกว่านะแต่ว่ามันเป็นยังไงอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันทุกทุกคนร้องเพราะหมดเลยนะคะพี่ยังบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ เจ้าที่แรงค่ะเจ้าที่แรง
เมื่อวานเนี่ยเอ่อเวทีของวลุตาเนี่ยโหแบบนักร้องแบบสุดยอดหมดเลยนะพี่อาจบอกว่าโหแบบ
ค่ะ อือฮึ
วิกวิกนี้นะคะคือชิมแชเอ่อแชมป์เนี่ยมาแข่งรวมกันเนี่ยรู้สึกว่าสุดยอดหมดทุกคนเลยพี่อาจฟังตั้งแต่คนเริ่มต้นจนถึงคนสุดท้ายยังไม่ได้ละเวทีเลยนะวิ่งขึ้นวิ่งลงบันไดอยู่ตรงเนี้ยไม่ได้ไปไหนเลยนะคะบางทีก็เปิดเสียงดังลั่นเลยนะลูกก็มาเต็มบ้านนะคะโอเคก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับคะแนนที่ได้มาวันนี้นะคะ
ค่ะ
ให้ตอนนี้ให้พี่ทำอะไร
คณะกรรมการ เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ เชิญเลยค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
บอก บอกจริงๆแต่เดือนเดือนนี้ยอมรับจริงๆว่านักร้องเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่มีนักร้องมีคุณภาพหมดเลยนะคะที่เข้ามาเอ่อทั้งข้างทั้งที่ตั้งแต่เริ่มเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่
เก่งทั้งนั้นเลย
ต้นเดือนนะ นักร้องที่เข้ามาแข่งขันนี่พี่อาจบอกได้เลยว่าทุกคนมีความสามารถหมดเลยนะคะมีความสามารถหมดทุกคนแต่ละแนวแต่ละคนแต่ละร้องเนี่ยมีความสามารถหมดทุกคนเลยนะคะแล้วก็คนที่เคยแข่งไปแล้วที่เคยตกรอบนะคะสามารถที่จะกลับคืนมา เซ็นชื่อนะคะลงแข่งได้อีกใช่ไหมคะเปียก
ได้ครับได้ครับ
อ่าก็มีโอกาสให้กับนักร้องที่
ได้ตลอด
ตกรอบไปนะ แล้วได้แล้วค่ะ เจ๋งมากๆเลยสุดยอดนะคะสุดยอดมากๆเลยค่ะ โอ้โห พี่อัดก็ ดีใจนะคะที่ได้แชมป์มาถึงวิกที่สองเดือนที่สองนะคะก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะแล้วก็นักร้องคนต่อๆไปนะคะที่อาจจะมาแข่งขันกันอีก เดือนอาทิตย์หน้านะคะขอให้เตรียมพร้อมนะคะแสดงความสามารถของตัวเองให้เต็มที่เลยนะคะไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องบอกว่าโอ้ตัวเองร้องไม่เพราะอะไรไม่ต้องพูดเลยค่ะขึ้นมาเวทีร้องอย่างเดียวนะคะแล้วก็จะมีคนที่ตัดสินเราก็คือ เอฟ ซี ของเราแล้วก็คนที่เข้ามาเชียร์นะคะทำให้สุดความสามารถไม่ต้องบอกว่าตัวเองร้องไม่ได้ตัวเองร้องไม่เก่งไม่ต้องไม่ต้องพูดเลยค่ะขึ้นมาแล้วก็เตรียมเพลงไว้สักสองสามเพลงนะคะเอาเพลงที่เราถนัดที่สุดเลยมาร้องนะคะไม่มีใคร perfect ไปหมดนะคะขอให้มีความสามารถของแต่ละคนขึ้นมาเลยค่ะไม่ร้องเพลงก็ได้นะคะมาเล่านิทานหรือว่ามาพูดอะไรก็ได้ที่เป็นเขาเรียกว่าคติ ในเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะขึ้นมาพูดได้เลยนะคะแล้วก็จะมี เอฟ ซี ข้างล่างนะคะเป็นคนให้คะแนนกับน้องๆทุกคนเลยนะคะอย่าท้อนะคะสู้กันต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่อาจ
เย้ ขอบคุณมากค่ะพี่อาจสุดยอดไปเลยค่ะสุดยอดมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับยินดีด้วยครับแสดงความยินดีด้วยกับแชมป์ทั้ง
ๆนะคะ
ยินดีด้วย
รองแชมป์นะครับ
พี่อัจฉราจะร้องเพลงดาวเรืองดาวโรยนะคะ ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อก็เฟื่องเรืองเลื ดาราหน้าปกหนังสือเออเอยเขาเปลี่ยนชื่อเป็นแววดาว แววดาวเรืองชักเรื่องเรืองรอง แมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราวคำเยินยอเอออกันเกลียวกล่าวเออเออ ด้วยข้าสาววิไล พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ อาจนิจาข้าไม่ทันดังได้ ถ่ายมาถ่ายไป ท้องก็ใหญ่ขึ้นมา นางดาวเรืองรู้นามแววดาว สิ้นสดหมดสาวกลายเป็นข่าวกลับนา นางดาวเรืองนอนในนมแซวมาเออเออเออเรียกอีมาดาว โรย ขอให้โชคดีทุกคนวันนี้พี่อัชราขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่อัชรา